แม่เขาไม่ได้ยื้อเราถ่าย
นี่คือพิธี ไหว้ผีประกำนะครับของ พังดาวรุ่งกับน้องวาเลนไทน์นะครับที่มาอยู่บ้านนะครับ ก็ได้เข้ามาเส้นผีประกำนะครับตามขนบธรรมเนียมของชาวกวยและเขมร กับชาวช้างของเรานะครับ สำหรับพิธีการนะครับ นำช้างออกนำช้างเข้านะครับต้องบอกนะครับผีประกำของเรา
ถอยกับบ้านกูถอยกับบ้านเตียบ้านตีเด้อบ้านเพิ่มมากับเพิ่มตีจะไหนสาธุ
นะครับ คือบ่งบอกให้ผีประกำปกปักรักษานะครับ ช้างของเรานะครับ อย่าให้ป่วยให้ไข้ให้เจ็บให้ป่วยนะครับสำหรับตาอาจารย์นะครับ ผีประกำ
เอาชื่อใดเนาะ
นะครับ เสร็จขึ้นแล้วก็ นำขึ้นนะครับ บนศาลนะครับประกำของเรา
ตามคุ้มครอง
เสร็จแล้วนะครับ
คนเจ้า
ปู่ย่าตายายนะครับ ได้มาบ่งบอกนะครับ ผีประกำของเรานะครับ
เนี่ยก็กนวดกุรกะเนี่ยนะเว้ย
ธรรมดา
อย่างอ่อนที่เมียนกนกนวดกุรกะอย่างยมตี
นี่ครับ
ไปเช็คเนี่ยไปเช็คก่อน
ตากันมูเฮเตอร์ โนตราวางตุตราหรือเตียงหรือ เตียงบ่
มาได้พวกของบ่ยาย
เบียมนึกมือแต่
เมนูปีนี้
ยังกี่ครั้ง
ตอนนี้ก็ นะครับ ได้ขึ้นพิธีบวงสรวงผีประกำนะครับของชาวช้าง ของเรานะครับ ได้นำพา ทางแม่ดาวรุ่งกับน้องวาเลนไทน์นะครับได้มา เส้น ผีประกำนะครับบ่งบอกนะครับได้กลับมาอยู่บ้านอยู่ช่องนะครับให้ผีประกำปกปักรักษา นะครับ ให้ช้าง อย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วยนะครับ สำหรับ ผีประกำของเรา
ตากันจะเก็บหมูฟาง
โนตราเคยดิ
วิ่งลื่นนะ
เต้บ่
เมียนตราก็ยุ่งหมดไม่ก็แล้ว
ตา
โอ้น้องเอาน้องเอาน้องเอา
เอาเอาเอา
ตาจะไม่จ้างเลยเอ้ยก็ไม่เฮ้ยจะไอ้ตี
โอ้ พลุทุ่มเลย เออ
อยู่ตะดะด้วยนะ
เออ อาจารย์
ต้องใกล้กระบอกจริง
ของเทนะครับของเท นี่คือนะครับ
เจ๊ผม
อาจารย์นะครับ
ลึกไอสเปียเซนเต้มุนเลย
นี่คือข้างในนะครับของศาลของเราครับมีงาช้างหนึ่งคู่เบลอเฮอนะครับ
เจ้าเลยบ้านเฮ้ยบ่
กับเงง
เราเลยบ่
ลองเลยก็ได้
เจ้า
เจ้า
อนุญาต
ผมเจ้ากรองก็เลยที่ ยังบัดอ่ะ ไม่ได้
มันตะกุนเจ้า
ไม่ตะกุนภาษา
คือภาษาใช่ไหมเขาได้ยินแต่เสบเนาะลูกเสบเนาะ ไป5 นาทีแล้ว
ตาเยอะปรับมูลกบาลชื่อกันเรื่องไงเนี่ยไงไงรวย
35
ทีเลยเนาะ35เดียว
ไรบุญเตี้ยก็รวยนี่แน่ไงรวย
ครับ
ตาปรับเฮ้ย
ยืมมือ
เจ้าตาเลย
เท้าดูนี่เท้าหนูเยอะพญานาคลงดำดง
ตอนนี้ก็ทำพิธีนะครับ เส้น
13
ผีประกำของชาวช้างนะครับ ตอนนี้ ได้นำพังดาวรุ่งกับลูกวาเลนไทน์นะครับกลับบ้านตามประเพณีของชาวช้างของเรานะครับ
135
เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ บอกให้ผีประกำปกปักรักษา ชาวช้างของเรานะครับ ให้อยู่ดีมีสุขนะครับ
อันนี้ลงเดิมดู
ไปไหนมาไหนต้องกล่าวต้องบอกนะครับ เส้นหัวหมูหัวครับ
คุณมองตามเอ้ย
นะครับ
ซาเมื่อซาก็ยังเก่าแต่อันนี้เมื่อ ตัวดังเอ้ยก็ว่าที่คนศึกษาเลย
อมกันอนุมือดีอมือดีใจค่ะ
ซูมแล้ว อย่างนี้ก็ขณะนี้ทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็แม่มาตราว่าเหมาะที่สุดเฮ้ยนั่นเรื่องโรงนะ
โน
ตัวดำสมเอาเนาะ
โอ้ดาวหลุดจะเจนภาษาบ้านกาวลงมาน้องอุ้ม
เออ
เนื้อมันตราเหมาะอม
เหมาะนักหรอก
เจ้าเอาสิเลย
กุยรั่วกุยรั่ว
มาเลือกทุบนี่ไอ้อุ้ม
รวยกินได้อันนี้โอ้ยบ้านที่กินบ้านต่างยืนมันได้ยืนที่ผมยืน.